ถึงเวลาแล้วที่จะปลุกยักษ์ในตัวคุณให้ตื่น ด้วยสำนึกรู้คุณแผ่นดิน
เสียใจด้วยนะครับ
อ้าวทำไมตื่นเช้ากันจัง มากินข้าวกันลูก พวกเองเป็นอะไรกันวะเนี่ย
ผมรักพ่อนะครับ